คนอื่นบริษัทอื่นเฮ็ดบ่ดี อันนี้เฮ็ดเองอันนี้ เฮ็ดยวนที่นั่น ที่เจ้าของที่ปะปะ เพิ่นบอกว่ามาเฮ็ดไปมาตอกไปแม่ว่าซั่นทำมันสิอยู่
อืม เอาเนสมีอยู่ไสเนสมี
คือไม่เฮ็ด ก็อยู่นี่แหละ
อยู่นำกันบ่
อยู่นำกัน ต่ออยู่ไผห้องไผห้องมัน
เออ
อืมอยู่นำกัน ครอบครัวใหญ่อยู่นำกัน ปิดฝามันสิจะ เหยียดอะมินดุใส่
พอสิมาถามว่าแนวทางต่องวด ได้ไป
โอ้ยมันสิเข้าอยู่บ่งวนนี้เลขสัญจรบ่แม่นบ่งวนนี้
เอาสันหยังมันก็สิออกใส่เฮาคือเก่าหั่นล่ะมันสิออก
อ่าปล่อยก็ปล่อยเลขวิ่งนั่นละปล่อยดอกเลขอื่นคู่เดียวนั่นละเหมือนหกหนึ่งหนึ่งหกแล้วก็ปล่อยสี่สองสองสี่เท่านั้นละ
เอา เอาตัวเก่าแม่นบ่
ตัวเก้าก็สี่ไอ้ สี่สองสองสี่ ปล่อยเลขวิ่งเนาะ มาอีกแล้วหนึ่งตัวถ้าโชคดีก็มาคู่กันเท่านั้นจบ
สี่สองสองสี่ก็จับคู่แล้วบ่แม่นบ่นั่น
กันนั่นแหล้วมันได้สี่สองสองสี่โอ้ยอันเนี้ยเอ้ย
แล้วก็หนึ่งหกหกหนึ่งก็จับคู่แล้วบ่แม่นติ
อันนั้นเลขเก้าอย่าง
มาแท้อันบ่ตัวเก่างวดนี้
ตัวใดตัวเก่า
หนึ่งหกเด้ที่ให้ไปมันบ่ออก
<laughs> เสียมันออกอีกแค่สติ
ออกบ่สันคือให้สันก็สิบ่ออกอยู่บ่ค่อยให้มา
อ๋อไอ้หวดที่แล้วมันมาแม่นบ่ หวด
แต่งวดที่งวดที่แล้วแล้วฟันหนึ่งหกหกหนึ่งเนาะ มันออกหนึ่งเจ็ดบน
อืม <laughs> เด็กวิ่ง แปดศูนย์ศูนย์แปดห้าศูนย์ศูนย์ห้าเขาก็ล็อกนี่ล็อกหมดน่ะ
บ่
เออ
เอาเขาคือว่าเขาบ่ได้ล็อก
ล็อกอยู่พี่ คนนั่นละมั้ง หาสามสามหาอย่างที่จะซื้อกันเขาก็ล็อกหมดหรอก ล็อกล็อกเป็นยังเขาบอกสิเขาล็อกวะ เหล็กล็อก แล้วแต่เจ้ามือไผเจ้ามือหมองไผหมองมันน่ะ เขาเขียนล็อกเอาเองเนาะ ไม่ได้มาจากเครือข่ายเดียวกันแต่ละเจ้าล็อกก็บ่คือกันนี่ล่ะ
ครับ
แล้วแต่ เจ้ามือใดสิล็อกตัวใดเท่านั้น ล็อกคู่ใด ได้แต่เลขรูดนั่นแหละ
หืม
ได้แต่เลขรูดงวดนี้หนูก็สิรูดคือเก่ารูดดีกว่า รูดบ่มีการเสีย
สิรวดหยังล่ะตัวเดียวเลยเลยบอก
หนูเฮ็ดได้อั่น สี่สองได้สี่กับสองหนูก็สิรูดหลักสี่หลักสองถ้าวิ่งก็วิ่งวิ่งสองกับวิ่งสี่เท่านั้น
อืม
เลขคนอื่นบ่สน
เอาวิ่งรูดสี่กับสองก็แล้วกันเนาะ
วิ่งรูดสี่กับสอง
อืม ครับ อันที่ว่าหนึ่งหกหกหนึ่งสี่สี่เฮ็ดจังได้จับคู่ไว้ให้ซื้อแม่นบ่
เจ็บเอวเว้ย เอาสิเอาอีกอยู่ว่ามันออกไปแล้วแม่นบ่
จักแล้วเมื่อกี้ได้ยินว่าสองสี่สี่สองกับหกหนึ่งหนึ่งหก บ่เอาก็บ่เอา
บ่
บ่เอาก็เอาเอา
ยังว่าได้ได้ได้สี่กับสองซั่นดอก
อ้าว สี่กับสองเนาะ
เลขวิ่งสี่กับสอง
จะ
ไม่แล้วหนึ่งตัวแต่ว่าหวยสัญจรนี่เป็นจังไดเนาะ
จะหนักบนหรือจะหนักล่าง
หวนบางยานหนึ่งก็ขึ้นบน บ่ลงล่างไงเนี่ยบ่มันเป็นศูนย์เลขล่างเนาะ
สูตรเลขล่างใช่ไหม
เออ
วิ่งรูด สองกับสี่
ถูกต้อง
จับคู่ให้จับคู่แน่สองสี่เท่านี้บ่หรือสี่สอง
เท่านั้นแหละเท่านั้นล่ะกลับรถสองสี่สี่สองคัน
ตัวตรงคือสองสี่คือสี่สองครับ
สี่สอง
ตัวตรงตรงคือสี่สองนะครับเซียนญี่ปุ่นฟันให้ต่องวดนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นฟันหกหนึ่งหนึ่งหกพี่น้อง ออกหนึ่งเจ็ด
หงายเงือบเลย <laughs> หงายเงือบ
หงายเงือบแต่ว่าเพิ่นก็ได้นะครับเพิ่นทุนหลายเพิ่นวิ่งเพิ่นรูดเอานะครับกันทุน
หลุดดีที่สุดน่ะ
คันพี่น้องมักก็รูดน้ำเล่าเบิ้งนะครับงวดนี้ วันที่หนึ่งมีนาคมนี่ เน้นไปที่ สี่กับสองวิ่งรูดเลย เน้นไปที่ล่างมันพออาจารย์
ถ้าหลุดหนูสิหลุด จ้ะถ้าหนูหลุดหนูจะหลุดหลักสี่ สี่มันมาบนแล้วมันสิบนลงล่าง
ครับ ชั่วบ่ครับชั่วบ่
ชั่วเลขวิ่งนั่นแหละเลขวิ่งเลขรูดหนูนี่แหละระหว่างสี่กับสองนี่มาอยู่แล้วหนึ่งตัว
ครับระหว่างสี่กับสองมาหนึ่งตัวนะครับพี่น้อง มีเลขในใจ
ถ้าโชคดีก็มาคู่กัน
ครับถ้ามีเลขในใจอยู่แล้วถ้าตรงใจครับอาจารย์เซียนญี่ปุ่นเพิ่นนี่จัดหนักเลยมันบ่ครับ
อืมเพราะว่าซื้อลอตเตอรี่เลยเด้นักบ่นักก็เด้
เอาลอตเตอรี่เอาไว้แล้วบ่ครับ
เอาไว้แล้วค่ะ
ตัวตรงคือสี่สองแม่นบ่ลอตเตอรี่
พวกหนูกลับพอบ
ตัวใดตัวใดหลายใบก็กัน
เอาทอดๆกันสี่สองสองสี่
ทอๆกัน สี่สองสองสี่นะครับอย่าว่าโดดขึ้นไปบนอีกเด้อคือจังหวัดที่ผ่านมา
บอเด้ออย่าก็ยังว่าอย่าไปบ่นยังว่าถ้าไปบ่นเสียใจเที่ยวนี้ลอตเตอรี่พวกหนูโอ้โหแห้งเลย
ครับ
ได้แต่นี่ล่ะ ได้แต่เลขวิ่งได้แต่นี่นะ มันเป็นสูตรเลขล่างเนี่ยแต่ว่ามันก็ขึ้นมาบนสองงวดสามงวด
ครับ
ขึ้นมาบนสาม สองเทื่อสามเทื่อแล้วนะแต่ว่าเป็นสูตรเลขล่าง
ครับ เอาสี่สองสองสี่ เน้นไปที่ล่างพี่น้องก็อย่าลืมขึ้นบนขึ้นล่างน้ำแน่ก็แล้วกันกันทุน สำหรับอาจารย์เซียนเพิ่นเพิ่นวิ่งเพิ่นลูดนะครับเพิ่นเงินหลาย
กันทุน
นะครับเขาอาจจะเฮ็ดคือเพิ่นบ่ได้นะครับถ้าฝันดีฝันเข้าตรงกันกับเลขอาจารย์เขาค่อยทุ่มเด้อพี่น้องแม่นบ่อาจารย์
อ๋อ จ้ะ
นะครับ
<laughs> มี มีฝันหนึ่งฝันแปลกประหลาด
ฝันฝันอย่าฝันละมกเด้อ
โมแม่ฝันมาสวมแตก
<laughs> เอา มันสิว่าแตกเลยบ่สี่สอง
สวมเลยสวมเต็มสวมแตกโอ้ยเลยว่าฝันกระถึก
ฝันจังสี่เคยหมานบ่ครับ
มันแล้ว
หมานแม่นบ่
เออเลยทุกครั้งถ้าสวมแตกสวมพุ่งขึ้นเทิงก็คือเหล็กเขาขึ้นบนถ้าถ้ามันบ่พุ่งมันก็สิบ่อยู่ล่างอยู่บน
ครับ ซื้อลอตเตอรี่มาไว้แล้วบ่ครับค่อยฝันนี่
ซื้อแล้วเพราะว่าหวยออกสองมือลอตเตอรี่เขาเจ้าก็เปิดขายแล้วของรัฐบาลแผ่นละแปดสิบบาท
ครับ ร่วมได้บ่ครับจักใบงวดนี้
บ่รู้เพราะว่าเขาเจ้าซื้ออยู่พุ่นฟังเขาเจ้าจองอยู่เมืองไทยอยู่กรุงเทพ
อืม ซื้อเป็นมัดเลยบ่ครับ
บ่รู้นะเพิ่นนะ เขาเจ้ารู้จักกันมันเป็นของรัฐบาลโดยตรงเขาเขาจะส่งลอตเตอรี่ตัวตัวจริงไม่เข้าเลย
เอา ครับ อันนี้เขาก็จ่าย
เขาสั่งไป
โอ้จ่ายลอตเตอรี่ทางออนไลน์เลยบ่ครับ
จ้ะ แผ่นละแปดสิบบาท
เอาคันก็บ่มีเพดานจะบ่เฮาว่าสิเอาจักใบจักใบนี่
ก็มีเกินเฮาก็ต้องเขามีให้เฮาจักใบเท่านั้น
ครับ
เฮาเสียจักใบ
ครับ
ถ้ามันมันก็บ่แม่นว่าจะมีหลายใบแม่นบ่ล่ะ
ครับ
แต่เฮาย้ำแต่เลขท้ายซื่อ
ครับ
ๆย้ำเอาเลขท้ายเลขท้ายเอาเลขนี้
ครับ
เทิงก็แล้วแต่
แสดงว่าเหมาหมดก็แล้วกันเนาะ
เออก็เอาแค่นี้ก็คุยกันเฮ้ยเมื่อนี้ เอาอีกบ่เอาก็จะ เลยหางเดียว
หางเดียวคือ
ไปกลับ ไปกลับหางเดียวไม่ได้บอก
หางเดียว
ไปกลับลอตเตอรี่
หางเดียว
สี่สองสองสี่เท่านั้นล่ะ
ครับหางเดียวนะครับ
เอาสี่สองสองสี่ก็เลยบอก
ครับ
มีแต่อีล่ะก็เลยบอก หมอยังแล้ว
เอากับ เอากับแสดงว่าในคลิปนี้นะครับอาจารย์เซียนญี่ปุ่นฟันเน้นๆไปที่สี่สองสองสี่ลอตเตอรี่นับว่าได้แล้วนะครับสั่งตรงจากโรงงานเลยนะครับสี่สองสองสี่ นะครับมีแค่นี้เองนะครับวิ่งลูดเส้นลูดเส้นวิ่งเส้นแลนจัดหนักตามอาจารย์เซียนญี่ปุ่นนะครับเอาเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วอาจารย์เซียนญี่ปุ่นฝากพี่น้อง เอฟ ซี สั้นๆนะครับผม
ค่ะ งวดที่แล้วขอโทษเด้อหกหนึ่งหนึ่งหก งวดนี้แก้ตัวไหม
ครับ
มันมีแก้มีให้แก้ตัวทุกอันสิบหามืออีดอก
ครับ
ค่ะจ้ายังไงก็ มันก็มีผิดมีถูก มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะถูกตลอด
ครับ ครับผม
ยังไงกะให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ครับขอบคุณอาจารย์หลายๆครับบ่กวนแล้วครับผมบ่รบกวนแล้วครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ